ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
ครับผมก็วันนี้ผมฟรีโตนะครับ
พี่หวาน 4ganze กันเช่นเคยครับทุกคน
ก็วันนี้เรามาทำอะไรครับ
เหม็นมากกัน <laughs> เขาเราพูดดีๆเถอะกัน
ที่รักเราจะกระซิบมันทำไมเนี่ยใครเป็นคนกระซิบคนแรกเนี่ยหวาน
<laughs> แกนั่นแหละ
แกแหละไอ้หรือว่าเจ้าปลาหมึกด้านหลัง
ไม่ ใช่ต้องเป็นแกแน่ๆฮะไม่ละคือวันนี้เรามาทำอะไร
นะ ก็นะครับทุกคนในวันนี้นะครับเราจะมาเอาชีวิตรอดในโลกของอนิเมะเรื่องหนึ่งหวานเป็นอนิเมะที่ดังมากในช่วงนี้นะทุกคนทุกคนน่าจะรู้จักนะครับ
อ๋อ อ๋อ อนิเมะปลาหมึกขาเค้นใช่ไหมนี่
ปลาหมึกคาเคนบ้าแล้วนั่นมันแจ็คสเปโร่แล้ว
อ่ะ อ่ะเอา เจสเปโร่มันเป็นคน
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะใบ้แล้วกันมีดาบ
อ่ะโอเคโอเคมีดาบ
มีดาบ
อ่ะมีดาบแล้วอะไรอีก
แล้วก็
เฮ้ย
มีดาบ
มีดาบต้องเป็น Attack on Titan แน่ๆอ่ะเหรอมีดาบมีดาบ
<laughs> ผิดเรื่องหวาน นะครับแล้วก็มันมีวิชาดาบด้วย
วิชาดาบเหรอต้องเป็นวันพีซแน่ๆไอ้เจ้าหัวสีเขียวๆใช่ไหม
บ้านั่นมันโซโลนั่นวิชาสามดาบ
อ่ะเอา เอาละอะไรล่ะแกแบบเฉลยมาเถอะเขาไม่รู้อ่ะ
ก็คือมันใช้ปราณหวาน
อ๋อปราณอ๋อที่แบบเป็นรอยแบบตั้งแต่เกิดใช่ไหมที่เป็นรอยแดงๆใช่ไหม
ไม่ใช่นั่นมันปราณที่อยู่บนตัวอันนี้คือปราณแบบอารมณ์แบบกระบวนวิชาอะไรเงี้ยหวานก็คือแบบ
<laughs> อ้าว โอเค อ๋อ
ใช้ในการ ล่าอสูรนะหวาน
อ๋อต้องเป็นดาบพิฆาตอสูรแน่ๆใช่ไหม
ไม่ต้องเขาว่ามันไม่ต้องเดาว่าหรอกแกน่าจะรู้แล้วแหละ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ก็นะครับในวันนี้ครับเราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดในดาบพิฆาตไอในมอดดาบพิฆาตอสูรกันนะครับ
อืมอืมอืม
ซึ่ง ที่จริงมันต้องเป็นตอนกลางคืนเนาะ
ใช่
แต่เราขอหาเขาเรียกว่าอาวุธก่อนหวานเพราะว่าอสูรมันโหดมาก
หาของก่อนใช่ตอนนี้
ก็คือ ในวันนี้ครับก่อนที่เราจะมาเป็นเขาเรียกว่านักล่าอสูรทุกคนคือเราจะต้องฆ่าอสูรตัวหนึ่งนะครับ
อืม
เราก็จะได้
อืม
ชุด ของดาบพิฆาตอสูรมาหวาน
อืม
แล้วเราก็จะได้ดาบมาพอกดที่ขวาใช่ไหมเราก็จะมีปราณเว้ยแล้วก็ถ้าเรายิ่งฆ่าพวกอสูรมากยิ่งขึ้นเราก็จะตี
ใช่
damage แรงขึ้นแล้วก็
อืมอืม
วิ่งเร็วขึ้น
เหมือนเราจะเก่งขึ้นใช่ไหมแบบ up level อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เหมือนทันจิโร่แบบไล่ฆ่าอสูรอะไรเงี้ยแบบทันจิโร่ล่าอสูรทันจิโร่ล่าอสูรอะ
อ๋อฮะ เขาว่ามันแปลกๆว่ะ
คามุซันคามุซัน
มันต้องแบบว่ามาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้อะไรเงี้ย
โลล่าอสูร
<sighs> ทุกคนดูการบ้าไปแล้ว
ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเรียกว่าคราฟดาบแล้วกันทุกคนเดี๋ยวจะคราฟที่หวานด้วยโอเคคราฟเสร็จแล้วจากนั้นเราก็จะหาอาหารกันนะครับหวานอย่าไปกินเลือดของเจ้ามูซันนะเพราะว่าถ้า
เออ อ่ะ กำลังวิ่งมา ครับ
ที่รักกินเลือดของเจ้ามูซันอ่ะมันจะทำให้ที่รักแบบแปลงร่างเป็นเขาเรียกว่าอสูรเว้ย
อุ้ยงั้นก็ดีเลยเขาจะได้เป็นอสูรแล้วเขาก็จะมาไล่ฆ่าแก <laughs> ฮ่าฮ่าเขาจะได้มีวิชา
อ๋อเขาก็จะฆ่าแกเหมือนกันเพราะว่าแกคืออสูรร้ายนะ
อ้าว โอเคงั้นเขาจะชิงฆ่าแกก่อน
<laughs> ผมอยากได้ปลานเรียกว่าเป็นปลานอะไรดีวะที่รักอยากได้ปลานอะไร
เขาอยากได้ปราณเพลิง
ขอหินหน่อย
เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันดูเท่
ขอหินหน่อย
เอาเกียน
เขาได้ปลานเนี่ยปลานตะวันอ่ะเอามาเยอะๆเลย
เอาไป ปันตะวันเหรอมีแค่นั้นแหละ
ปลานตะวันมีแค่โยริจิ
อืม
ที่ใช้ได้อะเราน่าจะไม่มีทางได้นะ
อืม ใช่แต่ เราไม่ใช่โยริจิไง
เขาขอปามารีดีกว่านะเพราะว่ามันดูแบบสายน้ำแบบรวดเร็ว
เขาแบบว่าถ้าเป็นปานเพลิงเขารู้สึกว่ามันแบบว่ารู้สึกเท่ดีแบบแผดเผาทุกอย่างอ่ะ
<laughs> ก็ในมอดนี้นะทุกคนก็คือพวกอสูรข้างขึ้นคือมันจะโหดมาก
ใช่
ก็คือถ้าเราเดินเข้าไปทีเดียวแล้วก็โดนตีตายแล้วก็แบะเลยนะครับ
ใช่ ถ้าเราไม่มีของแบบว่าแบบดีๆอะทุกคนก็คือเราตายแน่ๆเพราะเราไปสำรวจหมู่บ้านดีกว่าไหม
ในหมู่บ้านจะมีของ
อืมอาจจะมีของมีกล่องมีอะไร
อ๋อนั่นไงมันมีพวกผักอยู่นี่นะเก็บผักก่อนแล้วกัน
ใช่ใช่เป็นอาหาร
โอเคเดี๋ยวผมจะทำชุดไนท์ดีกว่าทุกคน
อุ้ยเอาจริงเหรอ
เพราะว่าจะได้มีอสูรใช่หวานแล้วก็จะได้เราอยู่ด้วยกัน
อ่า
นี่ game mode เอาเป็นโหมด
อู้แล้วโคตรมืดเลยทุกคน
normal แล้วกัน โอเคผมจะล่าอาหารนะครับเรามีหน้าที่แค่แบบว่าล่าอสูรนะครับแล้วก็อู้ได้ไงอสูรเกิด
เฮ้ย อุ้ยหาของอุ้ย เขาได้
เอ้ยที่รักเขาได้ดาบแล้วอะ
ตกใจหมดเขาก็ได้เหมือนกันทำไมวะ
ไหนแกอยู่ไหนเนี่ย
เขาอยู่ในบ้านมีที่ขุดเหล็กด้วยเอาที่ขุดเหล็กมา
อ๋อ นี่เขาเจอทาจิโร่เลยสวัสดีทาจิโร่ไอ
ไหนเขาถือดาบไปก่อนแล้วกัน
อสูรอยู่ไหนเดี๋ยวฆ่าอสูรกันเลย
จะมาแล้วอุ้ยเขามีอีกาไล่ตาม
เออมันคืออีกาสงสารหวานเขาก็มีนะนี่ที่รักกดที่ขวาลำดาบจะ
ไหน ใช่ นี่อ๋อ ตกใจที่ขวาเหรอเฮ้ย
โอ้ยที่รักเขาได้ปานเนี่ย
ตกใจแกที่ขวาฮึบอุ้ยเฮ้ยปานเพลิงจริงด้วยเอ้ยไม่ใช่
นี่ นี่ที่รักเขาได้ปานสายฟ้าหวาน
อ๋อเขาได้เอ้ยการเขาได้ปานตะวัน
ฮะ
การเขาได้ปานตะวัน
มันชื่ออะไร
มันเขียนว่าซัน
เออว่าแต่มันเปลี่ยนปานยังไงนะ
เอออาเหรอ
กด R กด R โอ้นี่ไง
อ๋อ นี่ไง ว้าวอู
ไหน้ นี่มันคือปานเพลิงหรือเปล่า
การเห็นปะ ไม่รู้ไม่เขียนว่าซัน อะแกดูใหม่
แกได้ปานที่โหดที่สุดนี่ไม่แกเอาดาบมาให้ดูหน่อยดิ
เอิม
เราดูหน่อยขอดูหน่อยไม่ดูไม่
แค่ ดูใช่ไหม
แกดู
อ่ะ
ไหนดูซิโอ้ทุกคนนี่มันคือปานตะวันของทันจิโร่นะครับก็คือปานที่โหดสุดนะครับซึ่งผมฝึกมาล้านปีก็จะไม่สามารถใช้ปานนี้ได้เพราะว่ามันโหดมากซึ่งมันเป็นคนที่เก่งมากทุกคน
ใช่ใช่ ใช่แล้ว <laughs> มันโหดเกินไปใช่อุ้ยอ๋อตกใจอ้าวนี่มันเป็นคนดีนะ
อุ้ย เดี๋ยว ไม่นะที่รักมีคนด้วย
ไหน มันก็คนไงเออทุกคนมันขอเอาแสง
โอ้ยไม่แล้วก็กินคนเข้าไปโอ้ไม่แล้วก็กินคนเข้าไปโอ้ยเขามึนหัว
อ้าว การ
<laughs>
แกกินจริงปะเนี่ย
กินจริงหวานแล้วที่รักก็ต้องไปล่าสุดแล้วนะ
เอิม การมันมีอสูรซอมบี้อยู่ตรงนี้
ไหน
นี่ไง
นี่ไงไอ้สุดซอมบี้เหรอนี่แน่นี่แน่
นี่อ้าวยังไม่ทันแน่เลยทุกคน
ก็มันจะมี cooldown ของดาบนะครับ เป็นหนึ่งเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเขาเรียกว่า
เราต้องเอาอาหารมาไว้ตรงนี้ก่อน
เปลี่ยนให้มันเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วกันนะครับซึ่งบานของผม
อืม
รู้สึกว่าจะมีประมาณ6กระบวนท่านะหวานต้องลองกด R ดูว่ามีกี่กระบวนท่ารู้สึกว่าปานตะวันจะมีเยอะมาก
อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12โห
โอ้โห
เยอะมากทุกคนน่าจะประมาณ11
เยอะมากเลย
12เนี่ยประมาณ11นะ
ถ้าหวานใช้ท่าไม้ตายหวานต้องโหดมากแน่เขาจำได้นะ
อืม
ลองใช้ท่าเบรกับพวกอสูรดูหวานมันเร็วมันตามเข้ามาต้องล่าอสูรแล้วหวานเราจะมัวแต่แบบว่ารีรอไม่ได้รอรีแต่เราต้องเอาอาหารก่อนเขาลืม
ได้ ไม่เห็นมีสักตัวเลยเขาก็มีแค่แครอทโง่ๆสี่อันเนี่ย
เก็บ
มีอีกไหมโอ้การเขาวิ่งเร็วมาก
ไม่มีแล้วหวานมาเร็วมาเร็วเราไม่มีเวลาแล้วเราล่ามันช้า
ได้เลย ไหนต้องการอยู่ไหนวะเขากำลังไป
เราต้องล่าอสูร ฟรีโต๊ดล่าอสูรฟรีโต๊ดล่าอสูร
อีวานล่าอสูรอีวานล่าอสูร
ทีแรกก็เจออสูรที่มันเหมือนอากาศแต่มันไม่ใช่อากาศด้วย
โอเคเขากำลังไป
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่ตายหนึ่งแตกหนึ่งครับทุกคน
อย่าเกินโอ้การเร็วมากอ่ะเขาเพิ่งวิ่งถึงเอง
ที่รักจะกายคนนั้นนี่เนี่ย
ไหน
เนี่ยไอคนเนี้ย
มาดิวะ
ผมไม่ใช่คนหวาน
อือ อือ
นี่หวานจัดการมัน
อือ อือ
ฮึบนี
นี่ตายซะแล้วก็กินก่อนเพราะหวานอาจจะตาย
่ ตายซะ ทุกคนตอนนี้เลือดของผมมันเพิ่มมา2หัวใจนะครับก็คือเหมือนเราเลื่อนยศโอ้โหนั่นอะไรน่ะ
โอ้เหมือนกันอู้
อู้มีปราสาทเกิดหน้าตาเลยนะครับทุกคน
อ๋อ ใช่ใช่ต้องเป็นปราสาทที่แบบว่ามีแบบอสูรเยอะแน่ๆเลยอะ
เออใช่เหรอวะไม่ใช่ปราสาทที่พักอาศัยของคนเหรอ
และอีกาทำไมอีกา ไม่รู้อุ้ยอะไรอยู่ข้างหลังอะ คนหรืออะไรวะหรืออสูรวะ
ไหน
อุ้ยอสูรกับคนสู้กันข้างหลัง การเห็นไหม
ไหนอะ
นี่ตรงน้ำที่เราเนี่ยนั่นน่ะการเห็นไหม
ที่รักนั่นมันโคคุชิโบ
ใช่เหรอ
หวานต้องรีบวิ่งไปสู่รักได้ที่หนึ่ง
ว้า เขาจะไม่อยู่ด้วยแล้วไปดีกว่าว้า
รู้สึกว่ามันสู้กับคุณอูซุยนะ
ตกใจมากใช่นะใช่
โอ้โหเสียงดังมากเลย
ใช่การเสียงดาบของแกดังกว่าเพื่อนเลย
เขารู้สึกว่ามันกำลังสู้กับคุณอูซุยอยู่หวาน
ใช่เขาว่าเราไม่ควรไปยุ่งนะไม่งั้นเราจะตายเปล่า
ซึ่งเราว่าคุณอูซุยแพ้แน่นอนเพราะว่าโคคุชิโบแบบยมสี่คนยังแพ้เลยโอ้นั่นหวานเขาเจออสูรแล้วมันเป็นอสูรที่แบบมีเขาอะ
ใช่เพราะว่ามันเก่งมาก ใช่หรอ เดี๋ยววะเออ
นี่ตรงนั้นเขาเห็นแล้วเนี่ย
เราจะไม่ตายจริงๆเหรอ โอ้ยเขาเห็นแล้วไม่รู้อ่ะ
เราจะสู้ได้ไหมอะ ถ้าเราช่วยกันน่าจะสู้ได้นะแบบอารมณ์แบบทันจิโร่อะ
เอิมโอเคเขาจะลองดู
นี่มาดิไอ้อ้วน
ปะปานและ มาเลย
ไอ้อ้วนโอ้โหหน้าตามโคตรหลอนอะ
วาย เนี่ยการอยู่ไหนวะเฮ้ยตายจริงเหรอ
นี่ตายหวานโอ้โหหวานเราร่วมมือกันสุดยอดมาก
เฮ้ยโคตรเทพทุกคน
หวานได้แล้วอีกตัวหนึ่งจัดการมันเลย
นี่แน่เจ้าซอมบี้โง่ โอ้แล้วมันเยอะว่ะ
นี่ Light Spirit Light Spirit นี่ฟัน
นี่
ฟาดฟันหวานอสูรไม่ใช่ซอมบี้หวานต้องฆ่าอสูร
โอ้ อ่ะเหรอ ไหน
ใช่แล้ว
อสูรน่ะหมดแล้วเหลือแต่เนี่ย
ที่รักเขาฟันดาบทีเดียวตายเลยอะ
skeleton โอ้เขาก็ใช้ skill ทีเดียวตายอ่ะ
ที่รักเขาเจออสูรมืออะ
อุ้ยการถ้าเขาเข้าไปเขาจะเจออะไรไหมเนี่ย
ที่รักมีอสูรมือด้วยเราจะสู้ได้มันเนี่ย
ที่รัก มีอสูรอยู่ในนี่อยู่ข้างในนี่
ใช่เหรอ
ใช่อสูรหน้าเขียวเขาไม่กล้าเปิดประตูเลยเดี๋ยวมันจะฆ่าเขา
ไหนว่าอสูรหน้าเหี่ยว
หน้ามันอยู่ข้างในนั้น
โอ้ไม่นะ
นี่แหละ นี่แน่
นี่แน่ สวยมาก
โอ้ยดีนะที่ไม่ตาย
สวยมากครับที่รัก
ดูนี่มีอะไรบ้าง
โอ้รู้สึกว่าบ้านนี้จะมีรอยฆาตกรรมกันเกิดขึ้น
อ๋อนี่ไงโอ้ย
โอ้มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นทุกคนซึ่งมันน่ากลัวมาก
ไม่มีของเลย ดูอีกาดิบอกเอาฉันออกไป
ที่รักมันมีอสูรมือด้วยอสูรหลายมือหวานมันอยู่ตรงนั้นน่ะเราจะสู้ได้ไหม
ลอง ไม่ลองไม่รู้
ลอง โอเคก็เกมรู้แล้ว
โอเค
ว่าอะไรมันหายไปไหนวะ
จึ๊บ จึ๊บ
เอาหาย
อ้าวถ้าเราสู้กับมันเราจะไม่แบบไปอีกโลกหนึ่งเหรอ
ไม่อสูรมือไอ้ที่มันมีมือเขียวๆที่มัน
อ๋อเขานึกว่าไอ้มูอะไรวะนึกว่าไอ้มือที่แบบผุดมาจากดินซะอีก
ฆ่าซาบิโตะ อ๋อไม่ใช่เอ็นมุไม่ใช่เอ็นมุ
โอเคโอเค
อุ้ยท่าเขาโหดมากเลยอ่ะอุ้ยหวานเขาโดนแกงแบง
เข้ามาแล้วฮ่า
ปาน
นี่แน่
อัศนีรูปแบบที่สี่
เดี๋ยวว่าลองเปลี่ยนปานบ้างทุกคนมาดิ
โอเค รูปแบบที่ห้า
โอ้ทุกคนมันโคตรเร็วอ่ะ เรียบร้อยโอ้
หวานตอนนี้เขามีหัวใจอยู่สี่ดวงนะเท่าไหร่
ลบกันอึ๊บ การ
โอ้ยหวานเอศูนย์แลบลิ้นเอศูนย์เกเร
เย้ ตกใจหมดเลย
เอา เกเรไอเกเร
อุ้ย
ไอเกเรตายไปซะตายแล้วตายแล้วอุ้ยเอศูนย์ทอมบี้
ตายยัง อุ้ย ตกใจหมดนึกว่าตัวอะไรกัดตูด
ตอนนี้ผมมีหัวใจอยู่สี่ดวงนะครับหวานมีกี่ดวงแล้วหวาน
สองเอง
หวานก็คือพวกกระสุนมันเยอะมากเลยหวานต้องฆ่ามันนะแกจะได้อัพเลเวล
แกสู้เยอะแกสู้เยอะ โอเคเขาฆ่าเอง นี่แน่
แกปาแกโหดมากนะรู้ไหม
ใช่รู้
ไอ้ศูนย์แมงมุม
แต่เขาวิ่งไม่ทันนี่อาหารเขาหมดแล้วว่า
หมดแล้วเหรอ
ใช่เหลือแต่มันฝรั่งอันเดียว
ผมว่าเราต้องเสกอาหารทุกคนเพราะว่าเหมือนว่าเราจะต้อง ใช้ของกินเป็นอย่างมากนะครับ
ดูตรงนู้นดิ ใช่ครับทุกคน ว่าหน่อย
อ่ะเอาไป
ขอบคุณครับ
เป็นเนื้อหมูป่านะเป็นเนื้อของ
กิน อ้าว <laughs> ไอ้นี่มันเนื้อของอันนี้หรือเปล่าไอ
อิโนสุเกะ
ใช่อินุสุเกะ
ที่รักเขาเริ่มอึดขึ้นแล้วอ่ะ
โอ้โหแกได้ใจเยอะกว่าเขาอีกงั้นเอาเป็นว่าเราเข้าไปข้างในนั้นไหมอาจจะมีอสูรเยอะ
นี่ มันเป็นบ้านพักอะมันไม่มีอสูรหรอก
ไม่รู้ดิเพราะมันมืดมันอาจจะมีหรือเปล่าเนี่ยอสูรจะเจอแกแล้ว
อสูรเวน
ย่า อุ้ยมันก็
วานจัดการมันแกไม่แกเหาะ
เขา เมื่อกี้มันกระโดดไงมันมีท่าบินด้วยอ่ะ
ได้ด้วยอ่ะ ที่รักมันไม่มีจริงๆนะดูดิ
ใช่หรอ
อืม
ต้องไปล่าอสูรที่ไหนดีนะ ตรงนี้น้ำท่วมทำไมน้ำท่วมวะ
เราต้อง เดินหาทุกคนเราขอเวลาเดินหาศูนย์แป๊บนึงแล้วกัน
ใช่ครับทุกคน เอาล่าอสูรกัน
เดินหา ล่าศูนย์ฟรีโต๊ดล่าศูนย์ฟรีโต๊ดล่าศูนย์
อูการโคตรโหดอะทุกคนทั้งที่แบบเป็นปานที่โหดมากแต่ว่าการแบบดูโหดกว่าอีก ปึ๊บจึ๊บ
อ้าวก็เขาเป็นสายพีพีอ่ะ
โอ้ยเขาแบบเป็นสาย support เลย
ที่แรกก็เจอศูนย์เนี่ยที่มัน
ฆ่าเลย
จะฆ่าทันจิโร่อะหวานคือมันเก่งนะ แล้วมีความเก่งอยู่นะ
เก่งก็เก่งสิวะ
นี่แน่
ไปไหนละ
อุ้ย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้
อุ้ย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 
หูการ หูการ
หวานถ้าถอยไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ถ้าไม่ไหวนะ
มาแล้ว
นี่แน่
ไปไหนแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้
มานี่อู้อะไรวะเนี่ย
โอ้ยปล่อยงูปล่อยงูปล่อยงูล่ามงูล่ามงูล่าม
ฮึบ นี่แน่ อ้า
โอ้ยโอ้ยหวาน
อุ้ยโอ้ my god
นี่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 
นี่แน่ มาแล้ว
มันตายยังมันตายยัง
มันเป็น ยังไม่ตายเลย
ที่รักเราข้ามได้คือเราเก่งมาก โอ้โอ้ไม่นะ
การเขาจะตายแล้วกัน
ที่รักวิ่งหนีไป
ขอกินก่อน
ที่รักก็ต้องวิ่งวิ่งหนีเพื่อรีเลือดหวานวิ่งหนีเพื่อรีเลือดโอ้มันจะช้าแล้วหวาน เราต้องทำ set night เพื่อไม่
เราต้องฆ่ามันให้ได้
ให้แบบว่ามันตายนะครับทำ set night ก่อน
ฮึบ
ทำ set night ก่อนนะครับโอเคมันจะได้ไม่ตายนะครับ
อู้ท่าโคตรโหดอ่ะจริง
มาดิ
มันต้องรอมันเอ้ยเรียบร้อยทุกคน
อูนี่ไงอ๋อนี่มันคือ
อู้ อู้
1 ใน 12อสูรจันทรา
โอ้งี้นี่เอง
ซึ่งนี่คือเลือดของมันนะครับซึ่งเราอย่าไปกินนะครับทุกคน
อย่าไปกินทุกคนอย่าไปแตะต้องมันเลยดีกว่าใจเขายังอยู่สองใจอยู่เลย
ที่รัก นี่เขาสามารถใช้ ใช้ไม่ได้เพราะว่า มันของอสูร
อ๋อของมันเหรออันนี้ของอ๋อแกต้องกินเลือดก่อนแกถึงจะใช้ได้
ที่รักมีอากาศด้านหลังเธอเขาจะไม่สู้แน่นอน
ไหน สู้ดิ
หวาน
งั้นเอาไป
วิธีสอนสุจันทราแล้วเกือบแพ้
งั้นเอาไงดีอะ
เราก็ต้องหาตัวอื่นไปหลานไปตามหากัน
โอเค
สัตว์ประหลาดแมงมุม
ไหนวะ
อันนั้นมันแบบน้องชายของลุยอ่ะไออสูรค้างคืนระดับที่ 5 หรือ
อ๋อ
6นะ
ไม่รู้จำไม่ได้
ใช่ไหม ไปดูไหมไม่รู้แต่เขาใส่ก่อนแล้วกัน
โอเคเข้าไปด้วย
ใส่แม่งเลย
นี่แน
ใส่แม่งเลย
่ อุ้ยมันปีนหนี
นี่แน่โอ้ยหวานโอ้แล้วมันยึด
ว้า ย
ว้าย
โอ้ my god การแกอย่าลืมรีเลือดด้วยโอ้เขาจะตีมันไงดีวะเนี่ย
แกต้องใช้ปราณแกต้องเหาะขึ้นไปแต่ไม่ใช่ปราณนะหวานปราณ
โอ้โห โอ้แล้วปานหอมมันคืออันไหนวะเนี่ยอู่การมันอยู่คน
แกเรียนวิชาปราณมาทำไมเนี่ยโอ้หวานเขาว่ามันไปสูงเกินไปแล้วว่าแต่
การเขาตีไม่ถึง
มันติดสายใยกับอะไรวะเนี่ย
นี่ไงโดนไปไหนละตายแล้ว
ตายแล้วว้าว
ตายแล้วใช่โอ้ย creeper จะฆ่าเราก่อนนะสิ <laughs> งั้นแปลว่าหมดแล้วใช่ไหมตัวที่มันเก่งๆ
เออที่รักเขาเจออสูรงู ที่รักมีเจออสูรงูด้วย
ไหน ไหนวะ
นี่อสูรงูตรงนั้นเอาว่าไงซันจิโร่
ทันจิโร่กำลังจะเฉิดฉาย
นึกว่าจะฟันผมนึกว่ามันจะฟันผมแล้ว
สวัสดีทันจิโร่
ทุกคนดูดิมีอสูรงูด้วย
<laughs> มาแล้ว
มันเป็นงูบองหลาทุกคนโอ้ยบองหลาบองยาทุกคนดี
ย่า
อี
เขาจะสู้
หวานดูมัน
ย่า ย่า ย่าต้องรอรีก่อน ย่า นี่เน่อุ้ยโคตรเหาะทุกคนโคตรเหาะ
เฮ้ย โคตรเหาะ
ไอ้ skeleton ก็สู้อยู่นั่นแหละ
ช่วยกันพี่ หวานแกฟันโดนไหมเนี่ย
โดนนี่ไงเรียบร้อยทุกคนแต่ว่าตอนนี้เราจะตายโอเค
สวยสวยมาก สวยมากเลยงามทุกคน
ใช่ครับทุกคนเหนื่อยมากเลย
ไหนดูซิตัวนี้มีอสูรที่แล้วก็เจออสูรซอมบี้ชาวนา
ไหนวะ <laughs> ซอมบี้เป็นอสูรด้วยเหรอวะ
เฮ้ยที่รักเขาเจอปลาด้วยปลาบูทอง
ไปพ้นเลย ปลาบูทองเลยวะ อ๋อไอปลาที่มันเหมือนไอที่เหมือนปลาใช่ไหม
นี่ปลาบูทอง
นี่ไง
ไอปลาบูทอง
ไอที่มันชอบวางไข่มั่ว
นี่ตายไปโดนพี่หวานไป
ทำไมตายง่ายจังวะหรือว่าปานเขาโหด
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย มีอสูรไหมเนี่ย
นี่ไอ
โอ้โห แต่นี่คือห
นี่ตายซะ
มดไปแล้วหรือไง
น่าจะประมาณนั้นตัวโหดๆอ่ะ
เฮ้ยที่รักนี่ตัวอะไรลุยเฮ้ยไม่จะอยู่ลุย
ไหนอะ ไหนวะ ไหนวะอุ้ยก้ามันมาแล้ว
นี่ไง ที่รักมาครั้งที่6นะเราจะสู้ได้ไหมอ่ะ
สู้ดิอู้โอ้
โอ้ย
my god
โอ้ โหโคตรเจ็บทุกคนโคตรเจ็บ
มันตอนนี้มันสนใจแกอยู่เขาจะฆ่ามันเอง
แต่หวานตีมัน
ย่า
หวานมาจัดการมันดิ
เขาสู้อยู่อ้า อู้กาเขาเหลือใจเดียวกาเขาเหลือใจเดียวเขาเหลือใจเดียว
นี่เขาช่วยอยู่ ที่รักหนีไปหนีไป หนีไปหนีไปเขาช่วยอยู่
โอ้ my god ทุกคนขอกินข้าว
เอาหวานตีพีมาเร็ว
เรียบร้อย ไม่นะ
มันต้องฆ่ามันมันต้องฆ่ามันโอเคมันตายแล้วหวาน
ได้ การเก่งมาก โอ้ยเมื่อกี้เหลือใจเดียว
ที่รัก ที่รักเขาฆ่ามันได้หวานนี่มันมีเลือดมูซันด้วยที่อยู่นี่เขาเป็นอสูรแล้วหวานฮ่าฮ่าฮ่า
เก่งมากอะ การ มาดิวะ
มานี่เนี่ยแกคืออสูรฉันคืออสูร
มาดิวะ มาดิวะทุกคนการเป็นอสูร
ฉันคืออสูร
กระโดดหนี
ฉันคืออสูรฉันคืออสูร
ตา
ฉันคืออสูร
การ
อสูรฉันคืออสู
หนี หนี
ร
หนีเท่านั้น
โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะใครชอบลืมกดไลค์ subscribe กับพี่หวานนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน see you again นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคน
นะจะฆ่าแกฮ่าฮ่า
เอื้อ